ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการรีวิวแผนแรทุกคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดแผนแรแผนประจำสัปดาห์อะไรประมาณนี้นะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่า หลังการอัปเดตที่ผ่านมานะครับมีแผนไหนเข้ามาใหม่กันบ้างหรือว่าแผนที่ใครหลายคนถามหานะครับย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้างหรือว่าย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยกันนะครับเผื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับก็ก่อนอื่นนะทุกคนก่อนจะไปเริ่มกันนะครับก็ ชี้แจงกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแผนที่ใครหลายคนรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็น สี่ สอง สี่ ทุกคนหรือว่า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับวันนี้ก็สัปดาห์ที่ผ่านมาครับหรือว่าหลังการอัปเดตที่ผ่านมานะครับก็คือยังไม่กลับเข้ามาในเกมนั่นเองนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่อยๆเลยกันนะครับวันนี้ก็จะมาทำการ อัปเดตและก็ชี้แจงให้ทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับว่าแผนแรที่หลายคนถามหานะครับย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างหรือว่ากลับเข้ามาหรือยังก็มาทำการอธิบายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับ เช่นเดียวกันกับแผนที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับเป็นแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง ที่มี เอ เอ็ม เอฟ สาม ตัวนะครับสำหรับแผนนี้ก็คือยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่ามันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่นะครับสำหรับแผนนี้ เรามาดูทางฝั่งของแผนที่จะมีการอัปเดตสำหรับคลิปนี้กันบ้างแล้วกันนะครับว่ามีแผนรูปแบบไหนกันบ้างนะครับ ก็เรามาเริ่มเปลี่ยนเกมแผนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มาเริ่มดูแล้วกันนะครับว่าแผนที่หลายคนถามหานะครับหรือว่าแผนที่ใครหลายคนอยากลองเล่นนั้นคนย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างก็เรามาเริ่มไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มที่การเปลี่ยนสโมสรหรือว่าการเปลี่ยนทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็สำหรับแผนแรกที่จะแนะนำในคลิปนี้นะครับก็คือเข้าไปที่ยุโรปกันทุกคนแล้วก็มาที่ลาลิกาสเปนนะครับ เมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับก็เลื่อนไปที่ทางฝั่งของเกตาเฟ่นะครับตามนี้ได้เลยทุกคน จากนั้นก็กลับมาที่การจัดทีมนะครับกดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตเปลี่ยนให้ตรงตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคน จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับแผนแรกที่มาแนะนำให้ในคลิปนี้นะครับ เรามาดูต่อแผนที่สองกันเลยแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคนก็รอบนี้นะครับ เข้ามาที่ทางฝั่งของ เอเชียกันบ้างทุกคนแล้วก็มาที่ J League สองนะครับจากนั้นกดไปที่สโมสรที่สองทุกคนตามนี้เลยนะครับ จากนั้นก็มาที่การจัดทีมกันเหมือนเดิมทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นคนละรูปแบบกันนะครับก็คือเป็นรูปแบบของ เอ เอ็ม เอฟ นะครับยืนเรียงติดกันกับวิงแบ็กฝั่งซ้ายและวิงแบ็กฝั่งขวานั่นเองนะครับ ก็คือมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวนะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านะครับ ที่สำคัญของแผนนี้ก็คือกองกลางคนมันยืนติดกับกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี มากๆเลยนะครับก็ตามภาพที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็มีใครชอบกันบ้างหรือใครอยากลองเล่นนะครับก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ มาดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็รอบนี้นะครับมาที่เอเชียกันเหมือนเดิมทุกคนก็เดี๋ยวมาดูเลยกันนะครับว่าเป็นแผนรูปแบบไหนนะครับ เข้ามาที่ทีมชาติครับทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เริ่มที่แผนของอิรักกันก่อนเลยเลยกันนะครับ สำหรับแผนของอิรักทุกคนก็เป็นรูปแบบไหนมาดูกันเลยเลยกันนะครับไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับเป็นแผนหลังสามทุกคนสาม สอง สาม สองนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนก็ขอเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคน มีเซนเตอร์แบ็กสามตัวนะครับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวทุกคนกองกลาง เอ เอ็ม เอฟ หนึ่งตัวนะครับ วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็มีกองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ สำหรับ ซี เอ็ม เอฟ ตรงนี้ทุกคนสามารถปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ด้วยทุกคนบอกเลยว่าบุกมันแน่นอนนะครับสำหรับแผนนี้ นี่ครับคนก็ปรับเป็น เอ เอ็ม เอฟ สามตัวไปเลยนะครับ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนให้แบบตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคน บอกเลยว่าบุกมันแน่นอนนะทุกคนตามนี้เลยนะครับ เป็นแผนสาม ห้า สองได้ด้วยทุกคนก็ขออนุญาตแคปไว้ก่อนเลยกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปลองเล่นแล้วกันนะครับสำหรับแผนนี้บุกมันแน่นอนทุกคนเรื่องบุกเอาไว้ก่อนนะครับเกมรับค่อยว่ากันทุกคนสำหรับแผนนี้นะครับก็ใครชอบกันบ้างอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ มาดูต่อแผนต่อไปทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับก็อยู่ในส่วนของเอเชียกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทีมชาติทุกคนก็มีอิรักแล้วนะครับก็มาดูอิหร่านกันบ้างแล้วกันนะครับ ขออนุญาตหาอิหร่านก่อนทุกคนนี่เลยนะครับ อิรักแล้วก็ต้องอิหร่านนะทุกคนกดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับคือเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง นะครับ ทุกคนดูการยืนตำแหน่งนะครับทุกคนบอกเลยว่าอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ นี่ครับทุกคน ขอเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ ซี เอ็ม เอฟ ครับทุกคนแล้วก็มีนี่เลยนะครับแล้วก็ วิงแบ็กฝั่งขวานะครับ ก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง นะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวนะครับเป็นแบ็กฝั่งซ้ายแบ็กฝั่งขวาทุกคนแล้วก็กองหน้าตัวเป้าและกองหน้าตัวต่ำนั่นเองนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติอิหร่านนั่นเองนะครับ มาดูต่อทุกคนก็อยู่ในส่วนของทีมชาติกันเหมือนเดิมนะครับก็เข้ามาที่ เอเชียกันเหมือนเดิมทุกคนแล้วก็ทีมชาตินะครับเลื่อนลงมาที่ทีมชาติของ จอร์แดนก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่าเป็นแผนรูปแบบไหนนะครับ ไปที่โค้ชทุกคนเปลี่ยนแผนและ default นะครับสำหรับจอร์แดนก็คือเป็นแผนของ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคน ก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ของทีมชาติจอร์แดนนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายให้กับทีมชาติของเอเชียอีกหนึ่งแผนนะครับ ก็คือมาดูเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นทีมชาติไหนนะครับ ไปที่เอเชียทุกคนเลยก็ไปที่ทีมชาตินะครับ ก็คือ เป็นทีมชาติของโอมานนั่นเองนะครับ ตามนี้ทุกคนกดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ มีหน้าตามาประมาณนี้ทุกคนเป็นแผนของ สี่สามหนึ่งสอง นะครับที่กองกลางตัวรับทุกคนมันยืนติดกับเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับ ก็ขอเปลี่ยนให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยเลยกันนะครับเนี่ยทุกคนมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวทุกคนกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้ทุกคนหรือว่าใครที่ชอบแผน meta จาก PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับบอกเลยว่าแนะนำมากเลยนะครับสำหรับแผนนี้ ก็ใครชอบอย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่สามหนึ่งสอง นะครับ เรามาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ คนไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับ ก็รอบนี้นะครับยังอยู่ทางฝั่งของเอเชียกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไปที่ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาด้านล่างคนเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับ เป็นสโมสรที่ คล้ายๆกับแมนซิตี้เลยนะครับ สีเสื้อก็คล้ายคนสำหรับสโมสรนี้นะครับ ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ อันนี้คือแผนของ สี่ ห้า หนึ่งคนซึ่งมันคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นปีกต่ำนะทุกคน นี่ครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับ ก็คือเป็นแผนของ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับสำหรับสโมสรนี้ก็ใครชอบก็ไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ เรามาดูลีกอื่นกันบ้างทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ก็คือไปที่ทางฝั่งของลาลิกาสเปนกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็เมื่อกี้ไปที่เกตาเฟ่กันแล้วนะครับ ก็รอบนี้นะครับมาดูที่ เนคนสโมสรสุดท้ายกันบ้างแล้วกันนะครับ พามาร์กันทุกคนไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ อันนี้เป็น สี่หนึ่งสี่หนึ่ง เช่นกันทุกคนแต่ว่าปีกมันจะยืนต่ำลงมากว่าแผนเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวทุกคนสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแผนนี้ แล้วก็แถมให้ลาลิกาสเปนอีกหนึ่งแผนแล้วกันนะครับ ก็คือ มาที่ทางฝั่งของ ยุโรปทุกคนเลยก็มาที่ลาลิกาสเปนดิวิชั่นสองครับทุกคน จากนั้นก็เลื่อนมาที่สโมสรของเลบันเต้นะครับ ขออนุญาตหาก่อนคนนี้เลยนะครับ เลบันเต้ครับทุกคน ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นะครับ คือเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง แบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็มีทั้งปีกต่ำซ้ายขวาคนเลยก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับ ก็ใครชอบแผนนี้อย่าลืมไปหามาลองเล่นกันได้เลยนะครับ ไปดูกันต่อทุกคนก็เป็นแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแผนปิดท้ายสามแผนก็คือไปที่เซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองครับทุกคนตามนี้เลยนะครับ อันนี้คือแผนปิดท้ายของทุกคลิปอยู่แล้วนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผมทำการปิดท้ายให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับนี่ครับทุกคนอันนี้เป็นแผนของ สี่ สี่ สอง นั่นเองนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นแผนที่พอจะทดแทน สี่ สอง สี่ ได้นิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีก็คือ สี่ สอง สี่ มันยังไม่กลับเข้ามาทุกคนก็ใช้แผนนี้ไปก่อนเลยกันนะครับสำหรับแผนของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ และต่อมาทุกคนก็เป็นแผนปิดท้ายเช่นกันนะครับคือเข้ามาที่ทีมชาติครับทุกคนรอบนี้ไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับแล้วก็ไปที่ทีมชาติของสวีเดนนั่นเองนะครับ กดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default ก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้นะครับคล้ายๆกับแผนเมื่อกี้นะครับแต่ว่ากองหน้าตัวนี้มันเป็นหน้าเป้าทั้งคู่นะครับไม่เหมือนกับแผนเมื่อกี้ทุกคนเพราะว่าแผนเมื่อกี้มันจะมีทั้งหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับแต่ว่านี้คือจะเป็นหน้าเป้าทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยแผนสุดท้ายก็คือเป็นแผนของทีมชาติเช่นกันนะครับ เข้ามาที่ทางฝั่งของยุโรปทุกคนแล้วก็ทีมชาตินะครับก็คือเลื่อนมาที่ทีมชาติของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับตามนี้นะทุกคนจากนั้นก็ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับคือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเป็นแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง นั่นเองนะครับก็ มีทั้งเซนเตอร์แบ็กสองตัวนะครับคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวนะครับ วิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนหน้าเป้าและหน้าต่ำนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอทุกคนที่ดูอยู่นะครับชอบแผนไหนกันบ้างหรือว่าใช้แผนไหนกันอยู่บ้างหรือรอแผนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.